สวัสดีเด้อค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan กาแฟค่ะ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ มาเด้อ อันเพื่อนๆ ก็สบายดีกันเบิดทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความสุข สดชื่นสดใสเด้อจ้ะเด้อ มีเสียงดังเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นมาเอ็ดลิฟต์ เพิ่นมาอันตกแต่ง แต่ว่ายังบ่ได้เสิร์ฟดอก แต่ว่าอันเดียวที่มันบ่อันนั้นเพิ่นก็แต่งไว้ก่อนสิค่ะ มา เอื้อยก็บ่ได้ไปยุ่ง เพราะว่าเพิ่นอกเนาะค่ะเนาะ ออกเหล็กออกเตอสิ มากินกาแฟนำกันค่ะ
Je hebt tegenwoordig zo'n kruislenzietje, dat is ook wel gaaf.
มื้อนี้ตื่นสวยขนาดค่ะ ตื่นมา 9 โมง 15 เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับเลยค่ะ
Nou, dat is zo leuk bij Berlijn, bij Ja, die moet ik ook nog
มาหลับเอาประมาณตอนนั้น
zijn. Ja, we hebben tegel eruit.
น่ะ 7 โมงเช้าค่ะ บ้า เอ่ยว่าเอ่ยน่ะเป็นอย่างอื่น
Is er niks.
นอนพลิกไปพลิกมาเข้าห้องน้ำหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะ มันปวดขาทั้งสองขาเลยค่ะ
Nee hoor.
ก็เลยมาอันนอน 7 โมงแล้วแฟนก็เลยลุกเพราะว่าเรานำไปต้มกาแฟกินก่อน เพิ่นก็เลยบอกเอ่ยแบบนี้ค่ะ เอ่ยก็เลยบอกว่าจ้าว่ะ วันนี้ล่ะเพิ่นเลยบอกว่าอันคำตัวน่ะนอนโตก็นอนนะเฮ้ยเพิ่นว่า แล้วพลิกไปพลิกมาแล้วหลับมันหลับมาค่ะหลับมาฮอด9 โมง 9 โมงอัน 5-6 นาทีนี่ล่ะ
Ja, maar niet zo.
หลังจากนั้นก็เลยนอนจักหน่อยแล้วเลยตื่นไปอาบน้ำแล้วลงมานี่บ่เคยก็ได้ ลงมาก็พอดีอันเพิ่นมาอัน
Nee, joh, die is zo.
พนักงานเพิ่นมา ทำอันอกเหล็กอกเตออยู่นำลิฟต์ได้ย้อนก็เลยต้มกาแฟจันว่าก็มากินกาแฟนำค่ะ
Nee, maar het gewicht komt aan deze kant op.
กินกาแฟแล้วก็
Daar moet je wel even vast.
เบิ่งเอ้ยเบิ่งก็เลยเอาเค้กมาให้อันเมื่อวานนี้ไปซื้อเค้กมาเนาะค่ะเนาะเค้กกินกับกาแฟเพิ่น
Bovenop gestaan.
เอ้ยก็กินไปนิดนึงเลยค่ะนิดนึง
Ja, klopt, er moet nog
มา
iets op de
มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะสู้ต่อไปแม่นบ่ค่ะเดี๋ยวความเจ็บปวดมันก็หมดไปอ่ะ
Mijn broer zal ik het tegen afgeven.
คือเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขนะคะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ